คาเฟ่นี้กันนะคะเพื่อนๆก็ อยู่บริเวณ แล้วก็บอกว่า open นะไปเดี๋ยวเราเข้าไปมาพร้อมกัน ไปดูที่ว่าข้างในมีอะไรให้น่าดูบ้างนะคะ ตั้งแต่นี่เลย คาเฟ่นี้ก็จะอยู่ตรงสะพานราชวังนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกัน นี่ก็บอกว่า open พระราชวังที่ไปกิน ข้ามสะพานนู่นไปแล้วไปกินอาหารกับลูกอ่ะ ในพิพิธภัณฑ์อ่ะ เข้ามาก็จะเห็นดอกบัวนี่เลยจ้า เข้ามาการตกแต่งนะเพื่อนๆ เขาก็เปิดรับต้อนรับ เห็นดอกบัวไหมเอ่ย ดอกบัว ติดริมแม่น้ำน่าน คลิปนี้ก็จะปล่อยให้เพื่อนๆยาวๆไปเลยนะคะ เพราะว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวมาค่ะเพื่อนๆใน ห้องแอร์ไปกินก๋วยเตี๋ยวในห้องแอร์มาปรากฏว่า ไม่ถูกปากเท่าไหร่นะคะที่โลตัสนะคะเพื่อนๆ สวยมีทั้งตูมทั้งบานนะคลิปนี้ก็จะปล่อยให้ยาวๆเก็บชั่วโมงไปด้วย กระบองเพชร นี่สวยไหม แบมบูนะแต่ไม่มีแหมีไม่มีหมีแพนด้า ก็ใครจะมาสักการะบูชานะ เดี๋ยวเราเข้าไปดื่มของข้างในกันด้วย แล้วชมข้างนอกไปก่อนนะคะอยากจะมาถ่ายรูปรู้สึกว่าจะเคยมากับ พี่ครั้งหนึ่งนะ อันนี้ดอกสวยเพื่อนนี่สวยเห็นวาดไหม ดอกสวย เย้ อ๋อพอบานแล้วเป็นอย่างงี้เหมือนบลูเบลอะบานแล้วดอกคล้ายๆบลูเบลอะแต่บลูเบลจะเป็นสีม่วงแล้วแต่สายพันธุ์สีขาว สวยนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านกันนะคะ แต่เราจะ มาส่องให้ดูก่อนว่าเขามีอะไรบ้างอะไรไหม นี่ก็มีดอกเตาตูมก็มี บัวตูมไปที่ไหนก็จะต้องมีดอกบัวนะจ๊ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะเพื่อนๆต้องมีตูมด้วย ติดริมแม่น้ำน่าน กับพระราชวังวังหลัง สวยไหม มาดื่มกาแฟกัน coffee ที่นี่ ตอนเช้าๆน่านั่งอยู่นะตรงนี้ อันนี้ต้นอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง ก้ามปูป่ะ ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้ดวงอาทิตย์นี่เลย จัดสวยค่ะในประตูเปิดเข้าแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ ใส่หน้ากากก่อน ลองคาเฟ่ พิษณุโลก เป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ต้นไม้อะไรเอ่ย ทางอะไร จะมีโต๊ะหน้าบ้านให้เพื่อนๆนั่ง อุ้ยอันนี้มีดอกด้วยใช่ไหม น่าจะใช่นะเนี่ยดอกมัน ดอกอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ เล็กๆ นี่ ดอกเล็กๆนะครับเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ ตัวเปิดแล้วเข้ามาได้ โอ้บรรยากาศสวยค่ะ มีเสียงเพลงด้วย เคยมานั่งกับพี่สาวครั้งนึงนะ เดี๋ยวเราจะมาสั่ง <laughs> นั่งมุมไหนดี เราจะมาสั่งกาแฟกันนะ นี่ก็จะมีมุมเล็กๆให้นั่งตรงนี้นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราสั่งกาแฟกัน โอ้ไฟประดับดาสวยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามา